ยางพารานั้นแน่นอนที่สุดนะครับ ถ้าราคากลางเนี่ยที่หาดใหญ่สี่สิบหกนั้นการซื้อขายในพื้นที่เนี่ย ก็อยู่ประมาณสี่สิบบาทเศษๆเท่านั้นอาจจะสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสามเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่คือสถานการณ์ที่มีความเป็นจริง แต่ถ้าว่านะครับที่อธิบายมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผมก็มีโอกาสได้คุยกับณัฐวุฒิที่เคยดูแลเรื่องนี้กันมาก่อน เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องยางพารานั้น ในวันที่ยางราคาตกก็บอกว่านะครับนี่มันตกถึงที่สุดแล้ว ตอนเก้าสิบบาทบอกตกตกถึงที่สุดแล้วนะครับมันจะต้องขึ้นมันถึงจุดต่ำสุดแล้ว เวลานี้ก็เช่นเดียวกัน วันที่เวลายางสี่สิบเก้าบาทเนี่ยพวกนี้ก็บอกกับรัฐบาลว่านี่ ต่ำสุดแล้ว นะครับไม่มีอะไรที่ตกต่ำมากกว่านี้แล้ว เหลือจากนี้ก็จะขึ้นอย่างเดียว แต่ปรากฏมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า มันลงไปสี่สิบหกที่ตลาดหาดใหญ่แต่เวลาการซื้อขายในพื้นที่ก็บวกลบไปนะครับจะหกบาทสามบาทเนี่ยนะครับราคาข้อเท็จจริงมันก็เป็นเช่นนั้น และที่สำคัญเขาไม่ได้กรีดยางกันได้ทุกวัน ไม่มีฝนตกวันเว้นวัน มีฝนตกวันไหนก็กรีดกันไม่ได้โดยสภาพการกันอยู่แล้ว และถ้าไม่กรีดเองต้องหารสอง ราคาขนาดนี้ที่เขาอยู่ไม่ได้กันจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับปัญหานี้ไปก็เป็นปัญหาใหญ่ การที่จะลดพื้นที่ปลูกยางนั้น ลำพังประเทศไทยประเทศเดียวลดไปมันก็เสียเปล่า ไม่มีความหมายอะไร แต่ถ้าลดนั้นมันก็ต้องลดกับทุกชาติ นะครับที่ปลูกยางกันทั้งโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิภาคของเรา แต่ถ้าเราตัดสินใจเนี่ยนะครับบอกว่าให้คนปลูกยางน้อยลงโค่นยางเนี่ยนะครับแล้วก็รัฐก็จ่ายเงินชดเชยให้ เช่นเดียวกับจ้างเลิกปลูกข้าวเนี่ยนะครับวันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าสามคุณเสียนะครับก็เขียนได้อย่างชัดเจนเหมือนกันนะครับว่าถ้าแก้ไขปัญหาแบบนี้เนี่ยมันก็คือเขาก็อธิบายว่า ถ้าจะแก้ไขราคายางตกต่ำก็ลดพื้นที่ปลูกยาง จะแก้ปัญหาราคาข้าว จ้างชาวนาแม่ปลูกข้าว มันไม่สามารถแก้ไขได้ นะครับอย่างแท้จริง เพราะว่าเราไม่ได้เป็นประเทศเดียวที่ปลูกในโลก ดังนั้นเนี่ยนะครับเวลานี้เนี่ยนะครับ หน่วยงานที่รับผิดชอบพืชทั้งสองอย่าง คือพาณิชย์และกระทรวงเกษตรนั้นเนี่ยหรืออาจจะมีกระทรวงอุตสาหกรรมจะมาเอี่ยวสำหรับถ้าพัฒนาการเป็นอุตสาหกรรมนั้นเนี่ย คือการเดินหน้าเจรจากับประเทศผู้ผลิตและผู้ค้านะครับไม่ว่าข้าวหรือยางพารา คือแทบจะครบอยู่ในภูมิภาคนี้นะครับยกเว้นข้าวที่ต้องเพิ่มอินเดียเข้าไปนั้น จะต้องมาเจรจาความกันว่าเราจะทำกันอย่างไร จะปลูกเพื่อแข่งกันเจ๊งใช่ไหม หรือว่าถ้าวางแผนการลดกันแล้วเนี่ยจะลดลงประเทศละเท่าไหร่อินเดียจะลดประเทศเท่าไหร่พม่าจะลดลงเท่าไหร่ไทยลดลงเท่าไหร่เวียดนามลดเท่าไหร่ ลาวจะลาวกัมพูชาจะลดลงมาเท่าไหร่นี่กรณีข้าว ยางพาราก็ต้องมาอินโดนีเซียบอกมาให้ชัดเจน ต่างฝ่ายนี่นะครับทำข้อมูลกันให้ชัดไม่ปกปิดข้อมูลกัน มาเลเหลือเท่าไหร่เวียดนามปลูกมาแล้วเท่าไหร่ลาวกัมพูชาพม่าเรา เหลือเท่าไหร่แล้ว แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับถ้าจะลดกันมานั้นลดตามเปอร์เซ็นต์กันใช่ไหมแล้วมาตรการเนี่ยนะครับระยะที่หนึ่งลดในห่วงเวลากันเท่าไหร่ ถ้าเราทำกันอย่างนี้กันทั้งระบบกันนั้น ผมเชื่อว่าสามารถแก้ไขได้ แต่เราไม่ใช่นำร่อง นะครับนำร่องโค่นยาง และประเทศอื่นเขาไม่ก็ปรากฏว่าประเทศอื่นเขาไม่โค่นตามมันแล้วจะทำยังไง ประเทศข้างบ้านเนี่ยเขาเพิ่งปลูก นะครับไปบังคับให้เขาโค่นได้ยังไง ถ้าไม่มีการเจรจาความ ทำข้อตกลงกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ กำหนดพื้นที่เนี่ยนะครับแล้วก็จะจ้างชาวนาเลิกปลูกข้าว หรือกำหนดโซนนิ่งอะไรก็ตามนั้นเนี่ย มันต้องตกลงกับบรรดามิตรประเทศที่ปลูกสิ่งเหล่านี้เสียก่อน และวันนี้เนี่ยนะครับก็มีข่าวกันมาชัดเจนเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างว่า ข้อมูลของมหาลัยหอการค้าเนี่ยนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศ ระบุชัดเจนว่า ภายในสิบปีนี้ข้าวไทยมูลค่าส่งออกจะหายไปจุดไป แปดจุดเจ็ดห้า หมื่นล้านบาทเหตุคู่แข่งขันนะครับส่ง ออกข้าวเพิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันชี้ได้อย่างชัดเจนนะครับว่า ถ้าเราไม่ทำการบ้านระหว่างกันนั้นเนี่ย เราไม่มีวันที่จะแก้ไขปัญหาอันนี้ได้เลย นะครับมันไม่ได้อยู่เฉพาะประเทศไทย เพียงแต่ว่าประเทศไทยนั้นเนื่องจากว่าปลูกข้าวผลผลิตก็มากกว่าเพื่อนเขายางพาราเวลานี้ก็มากกว่าเพื่อนเป็นอันดับหนึ่งของโลก เมื่อเราเป็นเจ้านะครับลำดับหนึ่งของโลกทั้งสองกรณีนั้นเนี่ย เราเองเนี่ยนะครับก็ต้องเดินหน้าดิครับ ที่จะต้องเจรจากับประเทศอื่นๆรวมกันนะครับเพื่อที่จะกำหนดราคากำหนดมาตรการทำให้ราคาเขาขึ้น แต่ถ้าเราไม่เป็นตัวตั้งตัวตีนะ ประเทศข้างบ้านเราเนี่ยครับเขารอ นะครับรอการลด การปลูกข้าวในประเทศไทย และเขาจะไปเดือดร้อนลดตามประเทศไทยทำไม เขาก็ขายของเขาตามปกติดีครับ ขนาดของเราเนี่ยครับลดของเรา และราคาเพิ่มเมื่อ ถ้าราคาเพิ่มเนี่ยนะครับเขาก็ไปซื้อข้าวในประเทศข้างบ้านเราดิ เขาก็ไปได้ในราคานั้นอีกมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่ผมอยากได้ยินเวลานี้ก็คือว่า กระทรวงเกษตรเองเนี่ยนะครับ และกระทรวงพาณิชย์ต้องคิดอ่านเรื่องนี้กันแล้วว่า นอกจากมาตรการเนี่ยนะครับที่พยายามอธิบายอนาคตสร้างจินตนาการให้ประชาชนมโนกันเองว่า อีก สามถึงห้า ปีนั้น ปัญหาของชาวนาจะแก้ได้ ซึ่งขนาดท่านบอกว่าท่านมาอยู่หนึ่งปีเนี่ยและท่านบอกอนาคตไปได้อย่างไร และขนาดนี้เนี่ยนะครับถ้าเขาได้รับผลกระทบเนี่ย ที่จะได้ปัจจุบันทันด่วนนั่นคืออะไร ทั้งหมดนั้นผมเองต้องการให้มีการแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริง ไม่ได้ไปประนามว่านะครับแต่ว่าต้องการให้แก้ไขปัญหาได้ตรงจุด ผมไม่ทราบว่าแต่ละหน่วยงานนั้นนำเสนอกับท่านอย่างไร แต่ถ้าลองไปถามอดีตรัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ยนะครับ ที่เวลาที่เขาอธิบายความเหมือนตัวอย่างเรื่องยางเก้าสิบบาทก็บอกว่านี่มันตกต่ำสุดแล้ว ไม่มีอะไรต่ำกว่านี้ที่เหลือขึ้นอย่างเดียว มารัฐบาลนี้แต่ปรากฏมันก็ทรุดลงมาถึงเจ็ดสิบกว่านะครับวันที่เก้าสิบ วันที่สี่สิบเก้าก็บอกเหมือนกัน ว่าไม่มีอะไรต่ำกว่านี้แล้ว นะครับมีแต่ขึ้นอย่างเดียวปรากฏว่าทรุดลงทรุดลง แล้วถ้ามันไม่หยุดเนี่ยนะครับจะทรุดหนักกว่านี้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอะไรที่มันพูดแล้วหรือว่าฟังแล้วสบายใจ อาจจะมีความสุขแต่ในทางปฏิบัตินั้นเนี่ยนะครับเมื่อข้อเท็จจริงมันไม่เปลี่ยนราคาข้อเท็จจริงและค่าครองชีพเวลานี้เนี่ย มันก็กำลังจะพูดได้ประเดประดัง นะครับที่จะไหลเข้ามาไม่ว่าเรื่องราคาแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี นะครับก็จะแห่เข้ามา แท็กซี่ก็กำลังจะชักนะครับรวมกระทั่งระบบขนส่งอื่นๆที่จะตามหลังกันมามากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคงมีอีกหลายเรื่องราวนะครับที่เราจะได้นำเสนอกันพูดคุยบนบรรยากาศที่มีความสร้างสรรค์ต้องการให้แก้ไขปัญหานะครับให้มันตรงจุดนะครับความคิดเราท่านไม่ต้องเอาตามหรอกครับแต่ว่าลองสดับตรับฟังเสียว่าถ้ามันเป็นไปอย่างนี้เนี่ยนะครับมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนถ้าบอกเพียงแค่ว่าคนไทยเลิกปลูกข้าวนะครับจ้างเลิกปลูกข้าวไปปลูกอื่นนะครับกำหนดโซนนิ่งมานะครับแล้วก็ลดพื้นที่ปลูกยางขณะข้างบ้านของเราเขาปลูกเต็มเหมือนเดิมไม่มีผลใดๆครับเพราะเราต้องอยู่ในตลาดโลกนะครับนี่คือโลกแห่งความเป็นจริงเดี๋ยวพบกันใหม่ในช่วงที่สองครับ พบกับมองไกลในช่วงที่สองเนี่ยนะครับประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บรรยากาศเนี่ยนะครับการแสดงความคิดเห็นการขับเคลื่อน ของนักวิชาการในมหาวิทยาลัย พูดได้ง่ายว่าก็ มีกันตามลำดับ และผมก็ดูว่า นะครับเส้นบางๆที่จะเป็นรอยต่อที่สำคัญหรือจะเป็นเส้นที่จะมีความแยกที่สำคัญนั้นถ้าการจัดการที่เป็นปัญหาขึ้นมา เพราะว่าภาพที่เป็นข่าวกันแต่ละวันนั้น คือมันจะสะสมความรู้สึก นะครับจากธรรมศาสตร์ จนกระทั่งไปมช.และก็ท้ายที่สุดนะครับอย่างที่ผมคาดหมายกันก็คือว่า บรรดานักวิชาการทั้งหลายเนี่ยนะครับ เขาเองเนี่ยนะครับก็จะแสดงความคิดเห็นต่อและก็ประกาศจะจัดงานที่นู่นที่นี่กันต่อ และก็ทางคณะผู้มีอำนาจก็จะไปห้ามทุกที่ นะครับแม้กระทั่งเขาจัดแบบประชดประชันเรื่องปี๊บแล้ว ก็ยังไปสั่งให้งดงดจัดเรื่องปี๊บกันแล้วเห็นไหมครับอารมณ์แบบนี้เนี่ยนะครับมันก็จะพัฒนาการกันไปเรื่อยๆถ้าไม่แก้ไขปัญหากันอย่างตรงจุด เพราะว่าเรื่องที่มันอยู่ในมหาวิทยาลัยนั้น แต่ปรากฏว่าเหมือนรถที่วิ่งไปตามปกติ คนไทยก็อยู่เฉยๆกัน แต่ทันทีที่มีรถชนกันนั้น นะครับคนไทยก็จะหยุดแล้วมาล้อมแล้วก็มามุงกันเต็มหมดที่เขาเรียกว่าไทยมุงนั้น ปรากฏการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นตามลำดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าถ้าแก้ไขปัญหา โดยยึดหลักเนี่ยนะครับว่าร่วมกันหาทางออกซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายต่างมีช่องระบายทางออกซึ่งกันและกัน ให้ยกกรณีเนี่ยนะครับที่จะมีการจัดงานเสวนาเรื่องพลังงาน นะครับ ในวันพรุ่งนี้เนี่ย ซึ่งก็จะใช้ หอประชุมกองทัพบกเนี่ยนะครับสโมสรกองทัพบก ซึ่งมีทั้ง ประธานบอร์ดปตท.นายปิยสวัสดิ์อมรนันท์นะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ รองรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตท.และกระทั่งว่าตัวแทนจากกระทรวงพลังงาน และก็ผู้ที่ต้องการจะเข้าไปซักถามนะครับฝ่ายที่มีการเคลื่อนไหวนะครับหลายๆคนที่มีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นหม่อมหลวงนะครับ กสิวัฒน์เกษมศรี คุณรสนาโตศิตกุลวีระสมความคิดปานเทพ พัวพงพันธ์นะครับ พันโทแพทย์หญิง กมลพันธ์ชีวพงพันธ์เป็นต้นเนี่ยนะครับ และก็มีพุทธอิสระ ก็จะเป็นผู้ดำเนินรายการ เรื่องนี้จะเห็นอย่างชัดเจนว่า เริ่มต้นเนี่ยนะครับก่อนที่จะมีการเสวนาเป็นครั้งที่สองนี้เนี่ย วีระสมความคิดเขาไปเดินรณรงค์เรื่องนี้ที่อนุสาวรีย์ชัยเพื่อจะไปปตท.และก็มีการจับกุม ท้ายที่สุดก็มาจัดฟอให้ คนก็มึนงงกันว่า เอาพุทธอิสระมานั่งเป็นประธาน เหมือนประธานสภาในการดำเนินการ ฝากหนึ่งก็เป็นปตท.กระทรวงพลังงานฝากหนึ่งผู้เคลื่อนไหวนะครับก็ตั้งคำถามโต้กันอุตลุดพุทธอิสระก็ทำหน้าที่เหมือนประธานสภา แล้วก็ปรากฏว่าต่อมาเนี่ยนะครับก็มีการจัดอีกครั้งที่สองในวันพรุ่งนี้ นี่คือเรื่องที่มีความเห็นที่แตกต่างกัน ผมเองก็เห็นว่าณขนาดนี้เนี่ยนะครับเมื่อนักวิชาการในมหาวิทยาลัย เขามีความเห็นว่าเขาควรจะได้รับเสรีภาพทางวิชาการในมหาวิทยาลัยไม่ใช่นอกมหาวิทยาลัยนะ การขับเคลื่อนของกลุ่มที่ทำเรื่องพลังงานนั้นเนี่ยเขาเคลื่อนนอกสถานที่คืออยู่ภายนอก แต่ว่าได้รับการบริหารการจัดการมีโทรทัศน์เข้าไปถ่ายทอดบรรยากาศนะครับท่วงของการถกปัญหาอะไรต่างๆนะครับเป็นรูระบายนะครับให้คนที่ขับเคลื่อนในเรื่องพลังงานนะครับเรื่องนี้ก็ อยากดูเสมือนว่าหนักๆนี่นะครับพอจับมาอยู่ในฟอกันได้เนี่ยนะครับมาว่ากัน ก็ไม่มีปัญหาอะไรโต้เถียงกันอย่างรุนแรงนะครับเลือดขึ้นหน้านี่นะครับหน้าแดงก็ตามลำดับ แต่มันก็เป็นบรรยากาศของการให้เหตุผลระหว่างกัน ซึ่งจะแตกต่างไปจากกรณีนักวิชาการ ซึ่งนะครับถ้าตั้งหลักนิ่งๆกันดีๆนะครับ แล้วก็ดูปรากฏการณ์กันนิ่งๆแล้วตั้งหลักตั้งสมาธิ จะเห็นว่าไม่ได้มีอะไรเลย นะครับ คือการพูดในมหาวิทยาลัย คนเหล่านี้สามารถพูดในห้องเรียนได้ตามปกติอยู่แล้ว ลองไปดูเลยครับการบรรยายในมหาวิทยาลัยเนี่ย ไม่ว่าระดับปริญญาตรีโทเอกเนี่ยนะครับยิ่งกว่าอะไรสิ แต่ว่าที่มันไม่เป็นเรื่องมันไม่เป็นข่าวขึ้นมานั่น เพราะว่าไม่มีใครเข้าไปห้ามปรามเหมือนยศรถที่วิ่งอยู่ตามตลอดแต่พอคำสั่งห้ามปรามเนี่ยนะครับเหมือนรถที่มันชนกัน มันมันก็กลายเป็นไทยมุงมันกลายเป็นเรื่องที่ให้ความสนใจกันทั้งประเทศและก็มองกันมาทั้งโลกนะครับและก็ประเทศไทยเองก็เวลานี้ก็อยู่ในสภาพการที่ค่อนข้างจะลำบากพอสมควรอยู่แล้ว ถ้ามันจะมีฟอร์ที่เปิดนะครับเปิดเวทีให้แก่กันเอาถ้าเขาก็บอกว่าก็อยากให้จัดเรื่องอะไรก็บอกมาสินะครับขออนุญาตกันมาก่อน ทีนี้นักวิชาการเขาก็มีความรู้สึกว่า เขาก็ต้องการเสรีภาพในการพูดพูดคิดเขียนอ่าน เขาก็รู้แล้วครับอยู่ภายใต้กฎอัยการศึกเพียงแต่ว่าไอ้บรรยากาศที่ความรู้สึกกันคนละอย่างนั้นนะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเดี๋ยวล้ำเส้นอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าคุณมาล้ำล้ำเส้นผม ถ้าเป็นบรรยากาศแบบนี้ไม่มีทางจะจบ และถ้าลุกลามเนี่ยนะครับแทบทุกมหาลัยก็จะมีการขับเคลื่อนกัน แต่ละมหาลัยก็มีตัวตนนะครับและก็จะขยายความกันตามลำดับและผม เองก็เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับเมื่อขยายลุกลามกันไปแล้วนั้น จะเป็นเรื่องที่ยากที่จะแก้ไขปัญหา และเวลานี้เห็นอย่างอย่างชัดเจนนะครับพออาจารย์วิโรจน์อาลี รัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์เคลื่อน นะครับเพื่อให้ สมคิดเลิศไพฑูรย์นั้นได้แสดงจุดยืนเรื่องการทำหน้าที่อธิการกับตำแหน่งหน้าที่สนช ก็ปรากฏว่ารุ่นพี่ก็คือดร.สุกรีเจริญสุขเนี่ยนะครับก็เขียนกลอนให้กัน นะครับความจริงไม่ได้เป็นความลับอะไร แต่ว่าผมอ่านให้ฟังว่ามันจะรับกันเป็นช่วงๆกันแบบนี้กันไปหมด คือโลกสื่อสารไร้พรมแดนมันไปเร็วมากนะครับอาจารย์สุกรีเขียนให้อาจารย์วิโรจน์อย่างนี้ว่าควรไปอย่างสง่าอย่าต้องไล่จะเสียหายวงตระกูลประยูรญาติเก้าอี้ตกหกขมำคว่ำกระจาดบ้าอำนาจนึกว่ามีหลงดีใจมวลประชาต่างพาประจานร่วมจะโดนน่วมร่วมบาทาไปไม่ไหวไปดีๆลงงามๆเถิดซามไวส่งหัวใจมาบอกทางให้วางลงนี่อาจารย์สุ